อกให้มาสุภโชคแต่งแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอครับหนึ่งทางไมคอนโบไมคอนจ่ายมาโรซ่าชาร์จไปโดนสุภชัยไอ้กิน พลิกมาครับ 2-1 จังหวะของสุภชัยเสด็จบอลไปกระดกหนีเอาแล้วครับบอลจังหวะแรกตัดสวยสุภชัยผ่านมาเสาไกลดึงแล้วสุพนัทแต่งยิง โอ้ยเยือกเย็นจริงๆครับ 3-1 ครับ
โอ้ประตูของสุพนัท
สูงนี่ขึ้นมาหมดไหลเข้ามาสุภชัยยิงอ้าวแล้วลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหซามูเอลโรซ่า ยืนถูกที่ถูกเวลาสุภโชคฝากมาที่สุภชัยแต่งแล้วลูกนี้เข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับสุภชัยใจเด็ดทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีห่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปสอยเท้ามาแล้วปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหนีห่างเปิดสับขาหลอกมาแล้วไหลขวางเข้ามาตรงกลางพีระดลด้านขวาเรียบร้อยครับ 4-0 ครับพีระดลฉ่ำรัศมี
โอ้ยังชม
อภิชาติโดนจิ้มที่บอลผู้สินไม่ได้ว่าอะไรเอาแล้วครับซามูเอลโลซาปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหลูกยิงของซามูเอลโลซาเสียบมุมสุดสวยเลยครับ
นี่ครับเป็นโอ้โหศิวรักษ์ครับเปิดยาวแล้วมงเช็ดครับ อ๋อไม่ได้มงนะครับพักอกจังหวะนี้แล้วแทงเลยครับ กระดกมานิ่มๆโอ้โหกระดกลูกนี้สวยแล้วกดด้วยขวาครับอีกแล้วครับ